บึงคามกินแล้วบึงคามกินแล้ว แล้วแล้วพี่น้องจัด สามสิบสองสี่พายพี่น้องเนาะ สาละวันกับสวรรณเขตพี่น้องอ้าวเจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟซีทุกทุกคนเนาะพี่น้องรับเข้าสู่ช่องคำแสงมันหน้าพี่น้องกับน้องรัฐสายกินพี่น้อง
ก่อนรับเข้าสู่
ตอนนี้ก็
มีเสน่ห์น้ำถ่ายน้ำบ่
เป็นอ่ายังว่าเขาเอิ้นว่าอยู่ในช่วงการเดินทางเนาะพี่น้อง
แม่น
การเดินทางเข้าตัวเมืองปากเซโบแมนเด้อ
โอ้ยเมืองสารวัตร
เข้าตัวเมืองสาละวันเนาะแขวงสาละวันพี่น้องเนาะ
ตีปากเสียงเลยเนาะจานี้เนาะ
มื้อนี้พี่น้องนะก็เป็นบุญประเพณีพี่น้องเนาะออกพรรษาพี่น้องเนาะบุญ
ยังอ่ะ
ยังบ่นี่
พ่อเขา
บุญหอภาษา
เอาก็ออกพรรษาบ่แม่นส่งเหือ
ออกวันซานเดือนสิบสองพุ่น
ไป
บ่
สิบเอ็ด
เดือนสิบเอ็ดบ่
อ๋อ
เออเอาบุญ
อ๋อเดือนสิบสอง
เป็นบุญบุญอ่าห่อเข่าบุญช่วงเหือสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ
เออเดือนสิบสองเข้าบ้านเนาะ
เออมื้อนี้ก็ตักบาตรยานนำเป็นที่เรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องเนาะก็ เป็นมื้อสุดท้ายของบุญ แล้วก็มีการจัดกะจัดการแข่งขันพี่น้องเนาะอยู่ตัวเมืองอยู่อยู่แขวงสาละวันนี่แหละอยู่เมืองสาละวันแขวงสาละวันเนาะ ก็มี เหือเนาะ
เดี๋ยววันวันค่ะ
เมื่อทุกๆแขวงทุกๆเมืองอยู่แถว
ทุกเมืองภายในเมือง
แขวงสาละวันเนาะนี่แหละพี่น้องเนาะ มีทุกบ้านทุกแขวงพี่น้องเนาะที่เพิ่นเชิญมา
ตื่นเต้นแห้ง
เพิ่นก็เชิญมาประมาณสี่ห้าสิบลำเนาะพี่น้องเหือกันเนาะ
เพราะว่าถือ
เลือกอันข้ามก็มีเด้อ
เพิ่น เพิ่นแจ้งมาบ้านบ้านบ้านบึงคามก็มีพี่น้องบ้านเฮาเองนี่แหละ
ตัวนี้นี่แหละมันสีดำ
เฮาก็สิได้เดินทางไป
สีเดียว
เสียเนาะ ไปเสียอัน
กำลังใจ
ให้กำลังใจทีมงานบ้านเฮาพี่น้องเนาะอยู่อยู่เมืองไปแหละได้เข้ารอบแล้วแหละพี่น้องเนาะ ตอนแรกยานได้ซิ่งเนาะพี่น้องแต่
เข้าซิ่งเข้าซิ่ง
เฮาเออเฮายังบ่ทันได้ฮู้ว่า
อะไร
สิได้ซิ่งกันจักโมงจักโมงเนาะ
เป็นไรเดือดเดือด
กาน่าจะช่วงแรงๆเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาฮอดตัวเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่
เอ้ยมันจะไป
เบิ่งทางหลัง
สบายดีแน่
สบายดี
ไปดี
บุญ
สบายดี
บน
เขาข้าวสพากันไปใส่นี่
ไปดินบนซองเฮือ
พากันไป บุญช่วงเฮือ
หับเอาเอื้ออายเอื้อน้องลูกหลานนำพี่น้องเต็มเลย
เออ ลูกผมมีลูกไม่เต่ากัน
ทีมงานทีมงาน
เบิ่งนี่เบิ่งนี่
ผมมี
สำ
ทีมงาน
ลูกไม่เต่ากับแบกลูกไปดำนี่
อยากไปแห้งพี่เนาะกะไปไปนำกันนี่แหละพี่น้อง
อันนี้ว่าท่านไม่ดูก็ซ้ำไม่ดู
อืม นี่พี่น้องเนาะการเดินทางเข้ามาฮอดสาละวันเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเนาะ
เช่น เออ
นี่
ถ่ายเขาเบิ่งของเรา แม่นล่ะ
อ่าต้องมีมีด่านอยู่ประเดี๋ยวเนาะมื้อนี้เนาะน่า
บ่มี
มีมั้งน่าจะมีมั้ง
มีมันก็มีแต่มันควักให้เฮาไปแหล้วมันนี่
นี่พี่น้องเนาะ
รถตอกนี่เข้าควักเราได้นี่เพราะมีตาเดียวนี่
อืมสิไปคอกยัง
เอาเพราะมีตาเดียว
รถตอกแห้งไปสำบายเลย
ยังบอกเลยรถพี่รถพังรถหักเห็นไปได้เบิด
เขาเขา
ไปได้เบิดมื้อนี้เนาะ สะดวกสบายมื้อนี้ฮะเพิ่นบ่กักดอก ตำรวจเพิ่นใจดี
เปิดโอกาสประชาชน
นี่พี่น้องกำลังกำลังเข้าตัวเมืองเด้อพี่น้องเนาะกำลังเข้าตัวเมือง ตอนนี้ก็เข้ามาฮอดสามแยกกัน อิหยังเอิ้นว่า บอน
สามแง่
สวน สวนองแก้วเนาะ
แง่
สวนองแก้วคมมาดำ
เขาผู้ว่าสาวสอนคนอันกันไว้ต่อย
เออ ทีมงานเฮาก็ไปแล้วกลุ่มหนึงพี่น้องเนาะไปแล้วกลุ่มหนึงบ่ฮู้ว่าอยู่ไสพี่น้องเดี๋ยวไปฮอดเฮาสิได้ติดตามโทรหากันเนาะ บ่ว่าไปอยู่ส่งไหนแจ้ใดพี่น้องทีมงานอ้ายน้องสาวนางอิหยังนี่แหละ เออหลายๆคนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเรือสวงนำกันเนาะไป ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง
ไปเด้อไปเด้อเด็ก
เอาแล้วพี่น้องตอนนี้เฮาก็ข้ามมาฮอดอ่า <laughs> เฮาก็มาฮอดบุญสงเงือไปที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเนาะมาฮอดสถานที่แต่ว่ายังยังบ่ทันได้เข้าไปฮอดจุด ที่ว่าเสียเหือได้เนาะพี่น้องเพราะว่า
คนลาย
เขาบ่ฮอดบ่ถึงพี่น้องเนาะคนหลายแล้วก็รถเฮาจอดบ่ได้พี่น้องเนาะก็เลยได้จอดรถไว้อยู่นอกเฮาสิพากันย่างเข้าไปพี่น้อง เอาสาดไปปูนนอนปูนปูนอนนอนอย่านอนเมื่อย
ไปนี่ใช้เลยค่อยๆเด้อ
ไป ไปพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ ใกล้สิฮอดครัวแล้วแหละ นี่ นี่ก็เป็นอ่าภาคส่วนหนึ่งเนาะที่ว่าเบื้อง อ่ายังเขินนะมันมีสองฝั่งได้พี่น้องของแม่น้ำเนาะ ข้ามไปเสียอีกฝั่งหนึ่งก็ได้พี่น้องเสียฝั่งนี้ก็ได้อีกฝั่งหนึ่งก็ได้เนาะเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเป็น ระเบียบหิวหอยเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นจะไดเนาะไป สิปล่อยเลยสิปล่อยเลย สิปล่อยเหือเลยพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าบ้านใดกับบ้านใดซะนะ เกือบบ่รอดพี่น้องเนาะ ก็ได้วิทย์มาได้พี่น้องเนาะครัวที่อัน เฮาได้บุมาเนาะครัวตัวนั้นมันเฮ็ดให้แบบว่า หลักเลยจะเข้าไปเข้าไป
โอ้
เออ
ย
นี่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 มันแห้งแน่นี่
ตอนนี้เราสิได้พักผ่อนเนาะ สาดกับสมก็ออกมือนะเอาคนเอาคนเขาเด้อพี่นาออก เออเอา
นั่ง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 บัดนี้
เสียงเอิญกันนะ
<laughs> สิได้พักผ่อนนะพี่น้องเนาะเพราะว่าคนอ่า บูมาออกจากโคตรเมื่อยเลยพี่น้องเนาะ
บี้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 
เด็ก เด็กเล็กเด็กน้อยจนว่า หมอหน่อยนี่บางอย่างจนว่า
ว่านี่แหละพวกเจ้าบี้เจ้าของคอยสมองอย่างลาย
อ้วกออกเนาะหากแตกเลยหมอหน่อยบางอย่าง เอาโซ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  มือคามมือคามมือคาม มือคาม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  สู้สู้เด้อสู้สู้เด้อ นี่นี่กระทีมบ้านเฮาเนาะ
ทีมบ้านบึงขามเออทีม
เออเออเอาเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ เออ
ได้แม่ทัพ นี่ว่าแม่ทัพ
อันนี้เขาซิ่งออบซี่บ่ คันคันบอสนะเด้ ซิ่งที่สาม <laughs> เออ เอาขึ้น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  นี่คือทีมบ้านเฮาเนาะ
แปมเลยมื้อแรงเฮา นี่ทีมบ้านใดนี่ สารวันบ่
บ้านบ้านตรงบ่
คันนี่ล้มคัน คือแซมเถอะเนาะ
คนลายแห้งเลยพี่น้องเนาะเกือบมาบ่หอดรองยาเนี่ยเกือบว่าเกือบถอดใจ
จ้อ โอ้ยไม่ใช่กล้าเสียนบ่เนี่ย
นี่ทีมซีพายบ้านเฮาเนาะตาเบิ่งตาเบิ่งพี่น้อง ตาเบิ่งตาเชียร์นำกัน เป็นกำลังใจให้เนาะ สู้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 มีแต่บ้านเฮาพี่น้องมีแต่บ้านเฮาวัยรุ่นทั้งนั้นเลย อืม เดี๋ยว จะวันจะขึ้นไปสิ่งอ่ารอบที่สี่เนาะ ถ้าว่าถ้าว่าชนะก็ได้สิ่งที่หนึ่งพี่น้องคันว่าเสียก็ได้สิ่งที่สาม ไปพี่น้องเดี๋ยวทาเบิ่งทาส้มเหมือนกันเนาะตอนสวนลงมายังโดนเติมเนาะ เอออ้าว อ้าวจังซี่ ไปไปไปนี่บ้านเฮากำลังขึ้นไปเนาะ บ้านบึกคามเฮากำลังขึ้นไปบ่ฮู้ว่าสิซิ่งกับบ้านใดก็ยังบ่ฮู้ ซิ่งรอบที่สี่เนาะ แต่ว่าได้เข้ารอบก็ได้ไปซิ่งที่หนึ่งพี่น้องแต่ว่าเสียก็ได้ซิ่งที่สาม แต่บ่ฮู้ว่าซิ่งกับไผเดี๋ยวนี้นี่ มันมีหลายหลายบาทหลายเหลี่ยมหลายอันนั้นหลายโพดพี่น้องเนาะบ่จื้อพี่น้อง
คนก็หลายขนาด
เออ น้องรัดเสียพี่น้องตอนนี้เนาะน้องรัดบ่เห็น ได้พัดพากับน้องรัด เน็ตก็บ่มีพี่น้องเนาะอินเทอร์เน็ตก็เอ่อคนมันหลายโพดเนาะอินเทอร์เน็ตมันหลายโพด โทรบ่ได้พี่น้องเนาะ ได้แต่แชทหากันพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ไสตอนนี้จังไดเพิ่น จักสิว่าจังไดเนาะ ยังหากันอยู่พี่น้องน้องรัด น้องรัดเพิ่นไปกับป้าเพิ่น เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละวะมาแล้วมาแล้ว
ในใส
บึงขามอยู่พังเฮาถึงเมืองเซ่อยู่พังนั่นพี่น้อง มาแล้ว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  มาแล้วไปแล้วไปแล้วน้องรัดไปแล้วแดดแดด แดดเจ้าทอเขาก่อน <laughs> มาแล้ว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  มาแล้วพี่น้อง อู้ยังใกล้อยู่เนาะ <coughs> บึงขามบึงขามบึงขามบ้านเฮาบ้านเฮา เอ็ดเอ็ดบึงขามน้ำหนาบึงขามน้ำหนา <coughs> บึงขามน้ำหนาบึงขามน้ำหนามาแล้วมาแล้ว บึงขามน้ำแล้ว บึงขามน้ำมาแล้ว
เขาสิเอาตัวท้ายไว้ใต้ประเดี๋ยวเขาสิออกแง่น้ำถ่าย
เออบัดมาวันนี้เขาก็เฮ็ดไว้
เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเวลาแล้ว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  ของเขามีแต่ผู้สาวทางเฮามีแต่ผู้เฒ่า
เออ เอ้าไผ่สีไผ่เฮือยิ่ง
เออสีพายยิงสีพายยิง
ไม่เท่าอันนั้นอันนั้นว่ะเฮ็ดว่ะ
เออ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 มึงขามมึงขาม มึงขามกินแล้วมึงขามกินแล้ว มึงขามมึงขาม ไปไปไป เลย
ดอนก็แตก
<laughs>
ได้เลยนะหือขึ้นมาหือขึ้นมาเดี๋ยวเป็นมาเป็นเป็นก็ไม่สายตามาดีเนี่ยเอาขึ้นก็ได้เอาพันเอาขึ้นให้ก่อนจ้า
น้ำแล้วน้ำแล้ว เป็นสีผ้ายิงนะพี่น้องเนาะไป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 
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โหแล้วบุแล้วมา
เบิ่งด้วย ใช้หูดูด้วยสายตาเบิ่งบ่ออกบอกบ่ได้นอกจากใจวัดใจตาวัดตาพันตาพันตาตาตาปัจจุบันนี้
เศร้าไพ่เลย
เข้า เข้า
บึกข้ามชนะบึกข้ามชนะ
คณะกรรมการบอลซา
ตัดสิน
ตัดสินให้ฝ่ายแดง ว่าว่าสมวย
ฝ่ายแดงแมนฝ่ายบึงขามเนาะพี่น้องเนาะ
ตัดสินให้ร่องน้ำแดงและเป็นฝ่ายชนะ
เออ บึงขามเข้ารอบแรกพี่น้องสิ่งที่สามเนาะได้แล้ว
บ้าน
ปีหน้าพันไปแอบได้
บึงขาม
บ้านบึงขามพี่น้องอ่า
ขอแสดงความ
ยินดี
ดีใจน้ำบ้านบึงขามได้อันดับที่สามไปครอง
เออได้แล้วพี่น้อง มีแต่ทาเบิ้งอ่าเฮือพายไส้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮือ
เป็นกำลังใจให้ บ้านคาบุเก้
ไปใส่กันเขารอบ
ในอันดับที่สี่
ฮะเขาเบิด
นะ
โอ้
เขาเบิดทั้งอ่าเฮือหน่อยเฮือใหญ่เขาเบิด
ที่ว่า
ปีนี้แข่งเด้อพี่น้อง
จะนอนเพิ่นมาเนาะพี่น้อง
กันยังไงเนาะ
ที่หนึ่งเป็นวันนี้
ฮะอันนี้ทิ้งที่สามผู้หญิง
เออต่างฝ่ายต่างมีเขาต่างฝ่ายต่างบ่เป็นเอ
เออผู้หญิงที่สาม
เออได้ได้แล้วได้แล้ว
ฟ
ได้ที่สามเลย
ต่างฝ่ายต่างเสียกันแน่นอน
มีแต่ทาเบิ้งอ่าชีพายไส้เนาะพี่น้องเนาะ มีทั้งอ่าเศร้าเก่าคน
มาแล้วนี่ก็ลง
แล้วก็สิบสองคนเนาะพี่น้องเนาะ มีอ่าสองประเภทเฮือหน่อยเฮือใหญ่พี่น้อง จะไหนบดปล่อยลงมาอีกไปพี่น้องขึ้นเทิง
ไปไปกินข้าวกันพี่น้อง
ถึงบอกออกแบบก็ถูก
ไปไปไป
ด้วยตา
สิ่งชนะเลิศทีมยิงเนาะพี่น้องเนาะ
ที่ว่า
สิ่งที่หนึ่งสิ่งที่หนึ่ง
ทางการที่ได้ทั้งบึงใจ บึงใจบึงใจบึงใจดึงขึ้นมา
บ่พ่ายแล้ว
มาบึงใจดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา เจ้าขึ้นมาเจ้าขึ้นมาเจ้าขึ้นมาพ้นตามพ้นตามพ้นตามที่เบื้องท้องฟ้าท้องฟ้าเป็นไฟสีแดงดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาเออพ้นตามที่เบื้องท้องแดงตีขึ้นมา
พลต้านอยู่เบื้องพังแดงนี่แล้วพลต้านนี่นี่นี่
เข้ามาถ้ามาตรงตีเข้ามา
พูดเบื้องไส้ไปแล้วพูดพูดพูด
ตีเข้ามา เออตีก็ฟังแดงก็ต้องตี
เบื้องไส้ได้ที่หนึ่ง
ตีเข้ามาฟังแดงก็ต้องตีเข้ามาเมื่อตามมาต้องน้อยนาตีเข้ามาเออตี
หมูยอมแพ้แล้ว
<laughs> ย่อมแพ้ย่อมแพ้เนาะบ่ไหวบ่ไหว
เขาตีเขา ต้องตีเข้ามาเป็นไฟเออตีเข้ามาเป็นไฟเดี๋ยวกำลังพ้นตามพ้นตามพ้นตามเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าฐาน
พิษกันแสดงว่าพิษกัน
เออไพ่บ่เข้ากันแล้วก็หยุดเลย
เจ้า เออบ้านเมืองบ้านพ้นตามพ้นไงพ้นเอาแต่แพ้ในนี่บริไงแต่พ้นบริไงแต่พ้น
โอ้ทางนั้นยังดึกผู้
ไงพ้นตัดนี่อาจจะเข้ามาอาจจะเข้ามา
ผู้ <laughs> ฮอนลักไส้แล้วยังยองเลย
ตีเข้ามาตีเข้ามาตีเข้ามาว่าจังไหนว่าจังไหนว่าจังไหนวัดป่าบึงไส้
บ้านเบึงไส้ได้ที่หนึ่ง
เบิ่งใส่ที่หนึ่งเบิ่งอันนั้นเบิ่งข้ามในที่สาม
เข้าเส้นชัย บ่ต้องบรรยายต่อก็ได้พี่น้อง <laughs> ตัดสินเอาด้วยสายตา นะ อาเจ้าเข้ามาอีกแล้วเจ้าเข้ามา
ปล่อยปล่อยแบบรัวๆเลยได้ป่ะนี่พี่น้องเนาะ
เจ้าเข้ามาพ้นตาเจ้าเข้ามาเจ้าเข้ามาเอกลักษณ์ก็คือตุ้งสักเล่าอยู่ตั้งหน้าเจ้าเข้ามาเพื่อดีเพื่องามเพื่อดีเพื่องามกับที่รอบที่ว่าได้เป็นที่สอง
เพื่อเพจยิ่งคือว่าขึ้นไปเลยนี่พี่ชิงก็ไปอีกเด้
ที่สองก็ต้องเข้า
ชิงเอาที่
เชียวที่
เส้นชัย
ชิงชิง
หนึ่งบอก
กับที่สองอยู่แล้ว
เนี่ยอะไรวะ
ก็แม่อะไรแบบ
ที่สอง
เด้อ
ที่สองเอารางวัลที่สองไปครอบครอง
ผู้ชนะหัน
ขอเสียงตบมือให้คณะฝีพายทั้งสองทีมเลย
ถ้ามีหัน มาแข่งอีกกับผู้ชนะอีกตัวสุดท้ายนะที่อันนั้นหันมีสิทธิ์แล้วสินะบ้านเฮากับบ้านผู้ใส่
เจ้า
อยากเห็นนะซีพายไส้นะพี่น้องเนาะความแบบว่าเขาแบบเขาเจ้ามาวันนี้แล้วเขาเจ้าซ้ำใดพี่น้องเนาะ
เราจะว่าขอแจ้งอยู่หนึ่งเด้อ
แท็กซี่หรอ
ลูกชายนังไห้ อยู่
หิวเข่าพี่น้องตอนนี้
คนเป็นพ่อ แม่ชีนุก
หิวเข่าแห้งเลย
ตาลอยละ
เนาะประชาสัมพันธ์ถึงแม่ชีนุก
เอาแล้วแล้วพี่น้องจัด สามสิบสองสีพายพี่น้องเนาะ สารวันกับสวรรณเขตพี่น้องอ้าวเจ้า ผู้สัตว์เลยเนาะ มาเอานี้สัตว์วะ ทางนั้นเอิดเลย ทางนั้นต้องเอิดเลย
เขาดินเกมหันแบบค่อยๆมาแล้วก็มาตัด
เออเออสวรรณเขตกับสารวันพี่น้อง แข่งเจอแขวง จังหวัดเจอจังหวัดเลยพี่น้อง ยับยับทัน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 แล้วสิทันแล้ว เอา เอาทันทันเอาทันช่วยนะฮะ ใกล้แล้วเอาใกล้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  เอาแล้วชนะช่วยได้ฮะ
ตีไปตี
ชนะช่วยได้ฮะ
ไปตีตีไป
อันนี้เห็น
ไปตีตีไป
ชนะช่วย สารวันกิน
ว่าธรรมดาลาทีนี้
แม่นบ่ครับพัง
แบบเวลาอีเรือคณะกรรมการที่ทรงเกียรติ โบราษา ตัดสินให้
ตัดสินให้
ร่อนดำแดงสาวสวยสะพานแก้ว เป็นชายชนะ
อ้าว สะพานแก้วชนะเสย
สะพานแก้วเบื้องนั้น ภาพเสียเนี่ยถึกแล้วสารพันเบื้องพี่
บ่
เสียผิดรำพี่น้อง
เสียพี่ล่ำบ่
<laughs> เสียผิดรำ
อ้าว
สารพันเบื้องพี่นะทางนั้น เสียผิดรำพี่น้อง
สะพานแก้วเป็นโฆษณา
เรือสปีดโบ๊ท
บอกไว้บอกไว้สวรรณเขตเนาะสารวันเสียให้สวรรณเขตแล้วพี่น้องเนาะเป็นเนื้อเพชรสายสามสิบสองสีพายพี่น้อง
เจ้าก็ถือว่าดุเด็ดเผ็ดมันนะคือที่ผ่านไปเมื่อกี้
อืม
ขอเพียงเส้น นอกคณะกีฬา ที่บ้านเมื่อช่วงสามสิบห้าที่ไพ่
เบิ่งเบิ่งเงาไปเงาไปพี่น้องเนาะยังจะในล่อตาบัดมือขามพุ่นแหละ
ที่แข่งเพื่อนบ้านเมื่อกี้ ระหว่างเมืองสารวัน
อันนี้สิ่งที่สองแม่นบ่
สาวสวยสะพานแก้วให้ขึ้นสู่หน้าน้ำคือเก่า
สิ่งที่สอง
เนาะขึ้นไปจุดปล่อยคือเก่า เนาะย้ำขึ้นสู่จุดปล่อยคือเก่าเนาะ
สาวสวยสะพานแก้วขึ้นจุดปล่อยอีก
สำหรับแข่งมาในรอบเมื่อกี้เขายังบัทันซีว่าไผจะแพ้ไผจะชนะเนาะเพราะว่ายังอีก
เออยังเปลี่ยนนานๆ
เนาะยังอีก
ไม่ยังดอก
สำหรับทหารแขวงจะเจอกับสาวสวยสะพานแก้ว
เออยังสะพานแขวง
สาว
เออ
อีก
จะเจอกัน
นี่สีพายบ้านเฮาแล้วเลย บึงขามบึงข มโอ้ย อ่ะหน่อยอ่ะหน่อย โหนอ่ะเตยโหนอ่ะรัก ไปไปเขาก็นำแล้วเขานำแล้วเขานำแล้ว เขานำแล้วไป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 
เอาจากไหน
เจ้าแล้วเจ้าแล้วเจ้าแล้ว
เอาจากไหนสีดำหรือสีไฟตอนนี้เริ่มเริ่ม
ไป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 วิทย์แล้ววิทย์แล้ว
เคาะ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 หัวเรือที่บอล
บ่ทันแล้วมือขามกินแล้ว
ดึงยาวหนี
มือขามกินแล้ว
ตะปุนไล่ตะปุนไล่ จะหนีได้หรือบ่ของตาจะหนีได้หรือบ่ตะปูนเดือดขึ้นมาเดือดขึ้นมาจี้ขึ้นมาจี้เริ่มหดเริ่มรัดเริ่มบี้เข้าไป
ตะปูนเนาะ กิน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 
ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น
ยาชนะแล้วพี่น้องเนาะ
เข้า
ไปเข้าไป
การที่สังเกตตัวแล้วค่ะ
กิน
รัน
เป็นนะเฮือประเภทอ่าเสาเก่าที่พายเนาะเฮือประเภทใหญ่อยู่สั้นๆเนาะ
เป็นฝ่ายชนะ
อืม
เรือบ้านพุทธาน
บานพ้นตาลพ้นตาล
เอาขึ้นเลย
บานพ้นตาลแต่ว่าเอา
แถวบ้านเขาบอก
หรือแพ้
สีพายบานมือคามเนาะไปลงแข่งเพราะว่าบานมือคามเฮาบ่มีเฮือประเภทใหญ่เออ
เรือใหญ่
ก็เลยไปลงเพื่อ
แล้วก็เสียสละ
บ้านเออ แต่ว่ายังบ้านมือคามเนี่ยยังอ่าประเภทน้อยพี่น้องเนาะ ยังสีพายประประเภทสิบสองสีพายเนาะ
สิเว้าแล้วก็ เอาหน้าหมู่ความสามารถเฮาหั้นนะ
อืม เออ
ความสามารถเฮาเขาเอาหน้า
บ้านเฮามันแบบ มันมีน้ำใจอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะบ้านเฮาเนาะ เออจังซี่พี่น้อง
คือเจ้าเนาะ คือเจ้าเนาะ
ชนะแล้วไปกินเขา
พาไปซื้อมาใหม่โลดจ้ะ
เขา
ฮะ
เขาเพื่อคุณ
เอามาอีกแล้วบอก
สำหรับฝีพายบ้านทับจม
ขันจมขันจม
พบกับบ้านทาเมืองเซ่
มาเลยเด้หา
ขันจมก็
เมืองนอง
บ่มา
ขันจมกระทางเมืองเสียสีใหม่เลยพี่น้อง อืม
บ้านที่เมืองนองกับว่ากันมือนี้ตัดขาดจากที่เป็นที่เป็นน้องหลังจากที่ไปกันแล้ว
ขอสร้างงาน อันนั้นนะ ธนาคาร <laughs> สร้างธนาคารพัฒนาลาวพี่น้อง
เป็นพี่เป็นน้องกันทุกเก่า
เต้นจับห้ำอยู่
สำหรับบ้านขันจมกับซ้อมมาหลายหน้าลาปี มีชื่อเสียงโด่งดังสำหรับบ้านทาเมืองเซ่กับธรรมดาบ่น้อยนะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วนี่เจ็บท้องนี่เจ็บท้องมา
อย่าบ่สิง
ก็ถือว่าเป็นเจ้าหา
แล้วนี่
อย่าบ่สิง
หาเจ้าเก่าที่ไพ่
ปวดท้องเจ็บท้อง
นะ
ปวดขี้พี่น้องมาแล้ว
เอ้ยอย่าบ่เด้อ
ไป หิวเข่าพี่น้องตอนนี้หิวเข่าเจ็บคอน้ำห้องหลายโพด
กินข้าวพี่น้อง
ไป ไปขึ้นขึ้น เดี๋ยวพาน้องรัดไป ผักอยู่น้ำแดดน้ำยังก่อนน้ำพรมน้ำยังก่อนพี่น้องมาให้กินน้ำเย็นๆก่อนมาดิ
เทียบคุณ
เทียบแล้วก็เทียบน้ำแดดนะเว้ยใต้เด้
ก็ถือว่าคุณเลยเรือดีข้อเรือดังเรือดังข้อเรือดีเก่งเจ๊เก่งเจ๊เจ๊เสียระวังซ้ายนำเซ่